เดินหน้าปฏิรูป
คุณผู้ชมคะและในวันนี้ค่ะเราจะไปพบกับคนไทยหัวใจอาสาแห่งตำบลสลุยค่ะที่มีความสามารถในหลายด้าน ด้านหนึ่งค่ะท่านเป็นคุณหมอที่เป็นถึงผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล และอีกด้านหนึ่งค่ะท่านเป็นปราชญ์เกษตรที่เป็นวิทยากรให้กับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรค่ะรวมไปถึงหน่วยงานต่างๆและท่านก็ยังสามารถนำความรู้ทั้งสองด้านมาสร้างประโยชน์ให้กับคนในชุมชนไปพร้อมๆกันอีกด้วยค่ะ
ช่วงคนไทยหัวใจอาสา
ผมก็เลยต้องปิดตรงนี้ไว้ก่อน ตอนแรกๆก็คือมันเกิดจากการเป็นวิทยากรนะครับพอเป็นวิทยากรเนี่ยคือผมจะเป็นคนน้ำไม่เต็มแก้ว คือเราเรียนเรื่องหมอแต่ก็บอกเอ๊ะหมอยุทธทำไมไม่เป็นสัตวแพทย์ไม่เป็นเกษตรคือจะศึกษาไปเรื่อยๆหนึ่งแลกเปลี่ยนกันนะครับวันหนึ่งก็ได้มา อยู่กับทีมปราชญ์กอรมนเป็นเครือข่ายนะครับก็ หน้าที่ของผมก็คือว่าเทิดทูนสถาบันชาตินะครับแล้วก็มาเรื่องนำปราชญ์พระราชามาขยายผลนะครับเป็นหลักก็เราเป็นหมออนามัยนะครับก็เป็นผู้นำด้านสุขภาพก็จะเห็นอยู่ว่าชาวบ้านของเราเนี่ยกินอยู่ปัจจุบันวิถีชีวิตมันเปลี่ยนไป ก็จะเป็นเบาหวานเป็นความดันนู่นนี่ไม่ปลอดภัยนะครับแต่เราเนี่ย ในฐานะผู้นำด้านสุขภาพเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง จะทำอย่างไรให้เขาเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะครับก็เลย มานึกดูว่าศาสตร์ของในหลวงนี่แหละที่จะช่วยได้แต่เราไปคุยไปบรรยายแบบเนี้ยจะให้เขาเชื่อมั่นเราอะ เราต้องทำตัวของเราให้เป็นตัวอย่างก็คือตัวอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอนก็อันนี้เป็นแรงบันดาลใจของในหลวงรัชกาลที่9นะเป็นที่เห็นภาพของพระองค์ทรงงานแล้วเนี่ย หนึ่งคือ มันพอเป็นแรงบันดาลใจเนี่ยคือไม่มีเหตุผลอะไรที่ว่าไม่น่าจะทำแล้วก็เอาตัวเนี้ยมาทดลองทำนะครับแล้วก็เกิดความสุข ก็มีเครือข่ายมีคนมาศึกษาดูงานก็เลยเกิดว่าเราทำแล้วมีความสุขแล้วก็ คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นแม่ไก่ ทำยังไงให้ขยายให้เกิดกองทัพลูกไก่เยอะๆก็คือให้ทำแบบเราโดยเอาแนวหลักปรัชญาเศรษฐกิจของในหลวงเนี่ยแหละมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับแปลง5ไร่ล้มปาล์มแล้วก็ แบ่งโซนนะครับก็ตอนแรกมีนิดๆหน่อยๆตอนหลังมันเสาร์อาทิตย์เด็กเขาชอบ ทีนี้ก็จะมีสัตว์มีพืชเด็กชอบพอชอบปุ๊บ เราน่าจะทำให้เด็กรุ่นใหม่เข้ามาศึกษาเรียนรู้ ตอนหลังก็เลยเกิดเป็น ฐานเรียนรู้เยอะแยะนะครับให้เข้ามาเรียนรู้เราก็เป็นผู้ถ่ายทอด นะครับก็มันเลยเกิดตัวนี้ขึ้นมานะครับ นี่ก็จะเป็นคำโปรยของฟาร์มนะครับ เวลาเราสร้าง คำพูดจูงใจให้เข้ามาเที่ยวฟาร์มนะครับ ก็ ขี่ม้าชมฟาร์มเมื่อกี้นะครับ นอนเปลริมน้ำนะครับ พักขนำน้อยริมสระแล้วก็ศาสตร์พระราชาน้อมนำเป็นคำโปรยของฟาร์มนะครับ ก็กิจกรรมตัวนี้ก็ จะมีอยู่ข้างล่างนะครับ ครับเป็นกรอน้ำธรรมชาติครับ
ในปัจจุบันศูนย์การเรียนรู้บ้านหมอพอเพียงที่คุณหมอชัยยุทธได้สร้างขึ้นมาจากสองมือของตนเองนั้น ได้กลายเป็นแหล่งเรียนรู้วิถีพอเพียงตามรอยพ่อ ที่มีการนำศาสตร์พระราชาในด้านต่างๆ มาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เช่นการสร้างระบบการจัดการขยะที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม การปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์นานาชนิดแบบผสมผสาน อีกทั้งยังมีพืชผักสวนครัว ไม้ผล ไม้ดอก และไม้มีค่า ที่จะสามารถหมุนเวียนทรัพยากรในพื้นที่มาใช้ได้ตลอดทั้งปีนั่นเองครับ นอกจากนี้ยังมีการนำหลักการทำงานของเครื่องตะบันน้ำที่ดึงน้ำจากพื้นที่ต่ำขึ้นสู่ที่สูงด้วยระบบไฮดรอลิกมาใช้ในฟาร์ม ซึ่งถือว่าเป็นประโยชน์มากกับการทำการเกษตรในพื้นที่สูงครับ
อันนี้ก็เป็นฐานเรียนรู้เรียกว่าเครื่องตะบันน้ำนะครับ ภาษาอังกฤษก็คือ hydraulic rain pump นะครับ เป็นการเอาน้ำจากที่ต่ำเนี่ยขึ้นสู่ที่สูงโดยไม่ใช้ไฟฟ้า ปกติผมจะต้องกั้นฝายตัวนี้ครับ อย่างน้อย1 เมตร แต่ตอนนี้มันกั้นไม่ได้เพราะว่าสวนข้างๆเขาปลูกต้นไม้จะไปท่วมเขาก็เลย ดัดแปลงเอาน้ำจากสระเนี่ยครับสมมุติว่าเป็นฝายแล้วก็มาที่เครื่อง เพื่อว่าให้เขาได้เรียนรู้ แต่ในชีวิตจริงก็ ต้องกั้นฝายนะครับ ก็หลักการง่ายๆก็เนี่ยครับ น้ำมาจากฝายนะ มันก็จะมีวาล์วอยู่2ตัว อันนี้วาล์วกันน้ำกลับ นี่ตัวคายน้ำ เมื่อเราปล่อยน้ำเข้ามานะครับ ตัวนี้วาล์วมันปิดอยู่ พอมันปิดอยู่น้ำไปไม่ได้ มันก็มาทางนี้ ทางนี้ก็จะยกตัวขึ้น พอน้ำปิดกระทันหันปุ๊บ ไอ้นี้ก็ดันมา มันไม่รู้จะไปไหน มันก็ยกวาล์วตัวนี้ขึ้น มันมีอากาศอยู่ มันก็บีบน้ำ น้ำไม่รู้จะไปไหน มันก็จะต้องขึ้นสู่ที่สูง แต่ถ้าเราวางต่ำเมื่อไหร่ มันก็คือการลักน้ำดีๆ ต้องมีน้ำไหลตลอดปี ที่เราเห็นว่าคายออกครับ มันคายออกไป 70% มันขึ้นมาได้ 30% ก็ยังดีกว่ามันทิ้งไปโดยไม่มีประโยชน์นะครับ อันนี้ก็ ประมาณ 1,500 บาทนะครับ ตัวนี้ทำเอง นะครับ ก็ผมว่ามีประโยชน์สำหรับเกษตรกรนะครับ อย่างน้อยคุณต้องมีถังพักน้ำไว้ เมื่อเต็มเราก็ปล่อยมาใช้ในแปลงเกษตร ซึ่งของผมเนี่ย ต่อไปอนาคตจะต้องสูบขึ้นไปไว้ที่สูงแล้วก็ปล่อยลงมาใช้นะครับหนึ่งคือตะบันน้ำสองคือโซล่าปั๊ม ใช้โซลาร์เซลล์มานะครับ เพื่อว่าไม่ใช้พลังงาน จะทำเป็นศูนย์เรียนรู้อีกอันนึงโซล่าปั๊มนะครับกับน้ำผมก็เลยต้องปิดตรงนี้ไว้ก่อน อยู่2มีแกะอยู่3ก็ส่วนมากจะผลิตขายลูก ถ้าตัวมันเยอะก็เลี้ยงไม่ไหว
หมอชยุทธอีกอย่างหนึ่ง ชอบเกี่ยวเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง นะครับตามรอยเดินตามรอยพ่อคุณหมอชยุทธเพราะนั้นคุณหมอชยุทธก็ ตั้ง บ้านหมอพอเพียงขึ้นมานะครับเราจะคิดว่าคุณหมอชยุทธชโยเอ๊ะเป็นคุณหมอแล้วเอาเวลาว่างที่ไหนมาทำตรงนี้ได้ นะครับ เวลาคนเราเท่ากัน นะครับเวลาเท่ากันแต่ว่าการกระทำนะการกระทำคือว่าคุณหมอชยุทธก็แทบจะไม่ค่อยได้พักผ่อนเลยนะครับเราจะพูดกันนะเราเป็นคนที่ว่าตั้งใจในการทำงาน คิดการส่งเสริมโดยการ หากลุ่มต่างๆในจังหวัดชุมพร นะครับเข้ามาดูแลนะครับเข้ามาเยี่ยมเข้ามาเที่ยวชมมาดูศาสตร์พระราชาที่บ้านหมอยุทธนะครับเพื่อที่ให้ ในหมู่บ้านหรือว่าโรงเรียนนั้นๆนะครับได้ นำไปใช้ประโยชน์ กับชีวิตประจำวันนะครับให้เกิดประโยชน์ให้กับในชุมชนในอนาคตข้างหน้าต่อไปอีกอย่างทางอบต.สลุยเนี่ยทำโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช นะครับมีโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชโดยน้อมนำจากในหลวงเหมือนกันนะครับ ทีนี้พอเราไปเปิดบูธนะครับไม่ว่าจะเป็นที่สวนไปที่ มหาลัยที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับหรือว่าเป็นมหาลัยที่ สระบุรีที่ทางสำนักพระราชวังก็จัดไว้นะครับผมก็ได้มี ศาสตร์พระราชาของคุณหมอชยุทธชโยนะครับเอาไปเปิดกรอบให้กับชาวบ้านได้รับรู้ด้วยนะครับ
เป็นพืชผักทีนี้พืชชั้นล่าง
ผมมาที่นี่3 ครั้งครับ ก็เริ่มจาก นำ นักเรียน ของศูนย์ฝึกชายแดนนะครับ พาเข้ามาดู แล้วก็สมาชิกของศูนย์เรียนรู้ที่ผมทำอยู่ที่บ้าน นะครับ2 ครั้งนะครับ ครั้งล่าสุดก็มาดู การทำตะบันน้ำนะครับ แล้วก็ได้เอา
นี่วาล์วกันน้ำกลับ
สิ่ง
คายน้ำ
ดีๆของที่นี่
เมื่อเราปล่อยน้ำเข้ามานะครับตัวนี้วาล์วปิดอยู่เพราะมันปิดอยู่น้ำไปไม่ได้
นำไปปรับใช้ เพื่อให้เป็น แบบอย่างเป็นตัวอย่างให้กับลูกบ้าน นะครับ ในสิ่งง่ายๆนะครับ เช่นมาดูการเลี้ยงปลา มาดูการเลี้ยงไก่นะครับ อันนี้ผมจะเน้นว่า นำกลับไปแล้วก็เอาไปให้ชาวบ้านได้เอาไปเป็นแบบอย่าง โดยที่ไม่ต้องใช้เงินนะครับ ผมจะเน้นแบบนั้นนะครับ การทำ ปุ๋ยจากสิ่งที่เหลือใช้ในครัวเรือนนะครับ ตรงนี้ ต้องบอกก่อนว่ามันเกิดขึ้นจากใจรัก พอเรามาเห็น ตาม ที่ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้สั่งได้สอนและมันมาตรงกับตัวเราทำอยากให้เรานี่ อยากถ่ายทอดนะครับให้กับชาวบ้าน ให้นำสิ่งดีๆกลับไปใช้ให้มันเหมาะกับยุคเศรษฐกิจแบบนี้ครับ
ได้รับประโยชน์มาก ถ้าเกิดว่าทุก หมู่บ้านทุกชุมชนเนี่ยได้นำผลจากการปฏิบัติเนี่ยในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ไปดำเนินงานเนี่ย เอาไปปลูกพืชที่ว่า แล้วก็บริโภคเองนะครับ ตามทฤษฎีของในหลวงเนี่ยก็จะได้ประโยชน์มากในเรื่องของสุขภาพนะครับอันนี้สำคัญมาก นะศูนย์ที่บ้านผมเนี่ยอยู่หมู่ที่ 4ตำบลสลุยนะครับก็เลยมีการจัดตั้งศูนย์ของกรมนเหมือนกันนะครับอีกศูนย์หนึ่งแต่ประจำหมู่ที่ 4 ซึ่งล้อไปจากศูนย์ของที่นี่เหมือนกันแต่พอเราไปดำเนินงานเนี่ยก็ไปจัดตั้งกลุ่มชาวบ้านขึ้นมา กลุ่มชาวบ้านเนี่ยเรียกว่ากลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงร.9นะครับแล้วเราก็เริ่มปลูกผักนะครับเริ่มเลี้ยงไก่นะครับมีการเลี้ยงปลาเลี้ยงหอยขมเนี่ยตามแนวทางของท่านหมอชยุทธเนี่ยแล้วก็ชาวบ้านก็มาช่วยกันหลังจากนั้นเสร็จเนี่ยเราก็มีการขยายก็หมายความว่าขยายจากบ้านผมเนี่ยไปสู่ ในหมู่บ้านนะครับชุมชนที่เป็นสมาชิกเนี่ย22 รายเนี่ยก็เริ่มเราแจกจ่ายเมล็ดพันธุ์พืชไปแจกจ่ายพันธุ์ปลาแจกจ่ายหอยขมไปนะครับทุกวันนี้ก็ขยายไปเรื่อยๆ ดูแล้วว่าในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยในชุมชนของเราเนี่ยอยู่ได้ยิ่งในยุคโควิดแล้วก็หมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านก็ปิดกันเนี่ยดังนั้นเนี่ยชุมชนของเราเนี่ยอยู่ได้เพราะว่าเราทำเศรษฐกิจพอเพียงไว้
มีพริก โพดมีกวางตุ้งมีพริกก็ใส่
คุณผู้ชมคะคนที่มาศึกษาดูงานในศูนย์การเรียนรู้ของคุณหมอชัยยุทธได้นำความรู้ในเรื่องของการจัดการขยะและการทำเกษตรแบบผสมผสานไปปรับใช้ในการทำการเกษตรของตนเองค่ะซึ่งมีทั้งบุคลากรทางการแพทย์ในโรงพยาบาลประชาชนและเครือข่ายทหารผ่านศึกซึ่งได้นำผลไปขยายเป็นศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลต่อไปค่ะ คุณผู้ชมคะและทั้งหมดนี้ค่ะคือเรื่องราวที่น่าสนใจที่ทางรายการได้นำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการเดินหน้าปฏิรูปของเราได้นะคะในทุกวันอาทิตย์เวลา 7 นาฬิกาจนถึง 8 นาฬิกาดูช่อง 5 กดเลข 5 ค่ะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
เดินหน้าปฏิรูป